สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้มา มาหดพริกอยู่สวนผักพี่น้อง เมื่อตะกี้นี่ที่เห็นอยู่นะกำลังกำลังหดหมักพริกยางเลาะอยู่ <laughs> ฮ้อนฮ้อนแดดแดด ป้าเนาะหมู่เจ้าเบิ่งดู แดดนั่นนะ แม่ปันโชคมื้อนี้คือมาหดพริกกันมื้อแดดแดดในเวลาแดดแดดในเวลาฮ้อนๆแนวนี้เนาะผู้เจ้าเนาะ บ่เรื่องของเรื่องบ่แม่นหยังดอกสิเล่าสู่ฟังเนาะ เลิกงานเพิ่งจะเลิกงาน เลิกงานประเลิกงานมื้อนี้เฮ็ดงานเลิกงานประมาณบ่ายสองครึ่งเนาะหลังจากหันก็มาสวนเลย แดดแดดหมู่เจ้าเอ้ยเอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่ผักใส่ผักพริกอยากให้มันใหญ่ไวๆเนาะมีที่ปลูกก็มีแตงมีมะเขือเทศแล้วก็พริกนั่นแหละ กระบวบนิดหน่อย ผสมกันไป กะบ่แม่นหยังดอกชีวิตช่วงนี้นี่ค่อนข้างยุ่งเนาะแม่อันประโชคนี่ก็เร่งรีบ หมู่เจ้าเอ้ยยังว่างานข่อยก็อยากเฮ็ดเงินข่อยก็อยากได้เนาะสวนข่อยก็อยากเบิ่งเนาะ ลูกข่อยก็อยากให้เวลากับเขาให้มันได้เต็มที่เพราะมันเข้าหน้าร้อน YouTube ข่อยก็อยากเล่นพี่น้องเอ้ยชีวิตข่อยจะมามาคือวุ่นวายคือแหล่นหน้าแหล่นหลังแท้เด้เนาะเนาะจะแม่นศาสตร์ยังว่าชีวิตนี่ หักแต่กะ เห็นความสุขเจ้าของอยู่เพราะว่าสวนนี่เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่แม่ปันโชคฮักขนาดแล้วก็มักในการปลูกผักปลูกหญ้าเนาะมันก็เลยกลายเป็นความสุขที่แบบ คนที่มักเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนจริงๆจังสิเข้าใจว่าเออความสุขในการปลูกผักปลูกหญ้าน่ะคืออิหยังและก็เป็นแนวใดกันแน่ อันนี้ยอมรับว่ามีความสุขเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คนที่อยู่เมืองหนาวเนาะสิเข้าใจดีว่า ช่วงหน้าร้อนเข้าช่วงฤดูอันที่แดดออกสามารถลงเล่นน้ำทะเลได้นี่มันก็มีแค่สามเดือนเศษๆเนาะ ที่เหลือก็สิกลายเป็นใส่โสร่งขาสั้นก็บ่ได้ใส่เสื้อแขนสั้นก็บ่ได้เราก็ต้องแบบ เราก็ต้องแล่นนำอากาศแหน่เว้าง่ายๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยากให้ลูกได้มีความสุขให้มันเหมาะสมกับวัยก็คือเด็กน้อยถ้ามีความสุขเขาก็คือได้ไปเล่นน้ำทะเล ได้ออกไปสิหลิ้นนอกบ้านเนาะอากาศร้อนๆแบบนี้อากาศดีเนาะก็เป็นความสุขของเขาเราผู้เป็นแม่ก็พยายาม กะเดี๋ยวนี้ก็ โหดผักแล้วนี่ก็สิพาเมื่อรับลูกสาวกับลูกชายเนาะหลังจากหันกะมื้อนี้อ้ายปันโชคมีจูโดชั่วโมงหนึ่งหลังจากไปส่งจูโดลูกแล้วแล้วก็สิพาเขาไปเล่นน้ำต่อ นี่แหละเนาะชีวิตแม่ลูกสองพี่น้องเอ้ยลูกก็อยากให้ลูกมีความสุข ความสุขของแม่ก็ต้องมีเนาะก็คือมาสวนเฮ็ดจั่งใดซะแดดแดดแดดก็อย่ามัน เบิ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งสวนผักแม่อ้ายปันโชคเนาะมาหดผักตอนแดดแดด สิให้เบิ่งหน้าตาของ ต้นแตงกวาข่อยหมู่เจ้ามันเหี่ยว <laughs> มันมันเหี่ยวคือโดนน้ำร้อนลวก <laughs> น้ำมันร้อนเพราะว่ามาช่วงแดดแดดหมู่เจ้าเอ้ย มันเหี่ยวคือโดนน้ำร้อนลวกอะคิดว่ากะอย่ามันมื้ออื่นมันคือสิฟื้นอยู่ดอกเนาะ หรือมื้อแลงเมื่อมันหมดแดดแล้วอากาศดีขึ้นมันก็อาจสิฟื้นขึ้นมาให้ข้อยอยู่เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตามันเด้อซุมเจ้าอย่าตกใจ ซุมเจ้าอย่าตกใจโอ้ยน้องว่าไผมีเนาะแดดๆนี่นะตอนบ่ายสามโมงสี่โมงมาโหดผักเนาะหมู่เจ้าเนาะ มีข่อยผู้เดียวนี่แหละที่เฮ็ดแบบนี้นะยังว่า เบิ่งซอยข่อยแหน่ดู เนาะ <laughs> เหี่ยวหมดแล้ว มันตื่นมันตื่นน้ำร้อนลวก มาหดมาหดตอนแดดๆก็ธรรมดาอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำมันก็ค่อนข้างร้อนเนาะ น้ำมันก็ค่อนข้างร้อนโอ้ยน้ำก็ล้นเลยพี่น้องเอ้ย น้ำก็ล้นแล้วน้ำก็ล้นแล้ว ปิดก่อนปิดก่อน และกะนี่ก็คือบวบเนาะบวบนี่เอาผุ่นเอาปุ๋ยมาใส่มือก่อนก็งามขึ้นอยู่ได้ สงสัยสิได้พริกได้ได้ผุ่นได้ปุ๋ยเนาะมะเขือเทศก็เริ่มมีหมากให้ข่อยอยู่สัก เนาะ กะ พอได้สิพอได้เก็บนอนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่ง โอ้ยจักแม่นเห็นหรือบ่เนาะเหลื่อมตาพี่น้องเอ้ยแดดแดดนี่นะอันนี้แม่ประโชกมานี่ก็ได้ เอาตามเวลาที่เฮามีโอ้ยแตงกวาก็เริ่มออกให้ข่อยแล้วหมากหนึ่งหมู่เจ้าเอ้ย นี่แหละที่เอิ้นว่าความสุขของแม่ปันโชคเนาะแค่เห็นหมากผล แตงกวาก็เห็นหมากเดียวน้อยๆนี่ข่อยก็มีความสุขแล้วซุนเจ้าเอ้ยยังว่าจะแม่นชีวิตมีค่ายังว่า ปลูกผักปลูกหญ้าถ้าออกหมากออกผลให้เห็นนี่ชีวิตมีค่าขนาดพี่น้องเอ้ยยังว่า นี่ เห็นอยู่บ่เด้เนาะแม่ปันโชคน่ะบ่เห็นเหลื่อมตาเนาะ มะเขือเล่นมะเขือเทศข่อยก็กำลัง กำลังงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือความภูมิใจความสุขเล็กๆน้อยๆของแม่ ของแม่ลูกสอง หาแลเนาะเพื่อนๆพี่ๆจังได้กระฝากแหน่เด้อเขามาหับชมเขามาติดตามให้แม่ปันโชคแหน่ ขอเป็นเพื่อนขอเป็นเพื่อนที่เหนียวแน่นเนาะมีเวลา สัญญาว่าสิตอบกลับแน่นอนหาเพื่อนๆพี่ๆกะ อุ้ย หมู่เจ้าเอ้ยอันนี้นะบ่แม่นสวนข่อยได้อันนี้นะของของอีกเจ้าหนึ่งหักมาหดน้ำให้เขา จักเขาสิดีใจหรือจักเขาสิบ่พอใจเนาะเพราะว่ามันร้อนๆแดดๆหรือว่าเขาอาจสิบ่อยากให้หดก็มี เพราะว่าเขาย้านของเขาเหี่ยวคือคือผักลวก นั่นแหละ ด้วยความที่ว่ามันแห้งเขาเจ้าบ่ค่อยได้มาหดน้ำก็อีต้นสาดบ่แม่นหยังดอกหมู่เจ้าเอ้ยเลยมันอยู่ใกล้ๆก็เลยหดให้เขาแหน่หน่อยหนึ่ง อีต้นสาดมะเขือเล่น อีอีต้นสาดผักหญ้าเขาเจ้าแห้งแห้งดินน่ะเขาเจ้าก็คือบ่ค่อยได้มาหด แต่แม่ปันโชคน่ะมาเกือบคุมื้อพี่น้องเอ้ย ความสุข หันแหละเนาะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนคันหากว่า แม่ปันโชคตอบช้าหรือทักทายกลับไปช้าก็ขอโทษขออภัยเด้ออย่าเผาง้ออย่าเผางอนแม่ปันโชคเด้อสัญญาว่าสิไปแน่ๆอันไปหาพี่ๆเพื่อนๆแน่นอนเนาะหาก ก็อย่างที่ที่เว้ามาตั้งแต่ต้นหั้นแหละ แม่ปันโชคนะช่วงนี้ค่อนข้างยุ่ง ลูกก็ยังน้อยซุมเจ้าเอ้ยเวลาคันสิออกไปหลิ้นนอกบ้านที่แม่ก็ต้องเป็นคนพาไปหรือพ่อก็ต้องเป็นคนพาไปเนาะปล่อยให้ไปเองบ่ได้ที่สำคัญโดยเฉพาะอ่าไปหลิ้นน้ำทะเลเนาะก็คือคือที่ฮู้กันนั่นแหละลงน้ำ เพื่อไปหลิ้นนำหมู่ลงกับหมู่กับเพื่อนกับฝูงผัดลืมไปซะว่าเราออกมาไกลแล้วคันบ่มีผู้ใหญ่ไปคอยดูแลก็อันตรายเนาะ เราก็ ผู้เป็นแม่ก็จำเป็นต้อง ก็จำเป็นต้องได้ได้พาลูกไปคือว่าหั้นแหละ ช่วงนี้แม่ปันโชคก็บ่ค่อยว่างเนาะ แต่ก็สิพยายามเนาะ คนใดที่ ที่ทักที่ทายมาแม่ปันโชคไปหาแน่นอน แต่บางเทื่อแม่ปันโชคไปไปก็ตามไปอยู่ตามไลฟ์สดของแต่ละแต่ละคนเนาะ จดชื่อไว้ไปตามไปก็บ่ถูกหมู่เจ้าเอ้ยยังว่า เขียนชื่อกดเข้าไปคือเมื่อครั้งที่แล้วเนาะสิเว้าความชั่วของเจ้าของซะดอก กดเข้าไปสมมุติว่าหาชื่อซะคนที่ชื่อสมมุติเนาะหาคนชื่อสมปอง กดเข้าไปแล้วเป็นเป็นพระอาจารย์ซะงั้นเนาะขึ้นมากลายมาเป็นพระอาจารย์สมปองซะงั้นโอ้ยว่าบ่แม่นคนที่ข้อยตามหาแล้วซะนี่วะ <laughs> เอ้าว่ามันยังคือมาเป็นจั่งซี้เนาะวะจังว่า อันแหละเนาะพี่น้องเนาะเอ้า มาฮอดเวลาแล้วก็จบคลิปนี้ซะก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อันจบคลิป <laughs> โพสต์พักให้เขาเจ้าไปนำแล้วก็แล้วก็เว้าไปนำ แล้วก็ขออำลาคลิปนี้ซะก่อนเนาะเอ่อมีโอกาสหน้าแล้วก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเนาะน้ำใจของพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเนาะแม่ปันโชคบ่ลืมแน่นอนโอเคพ้อกันคลิปหน้า โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะสบายดี